ไปกันที่ภูเก็ตค่ะคุณผู้ชมคะ มีชาวต่างชาติหนุ่มฝรั่งเศส ข่มขืนสาวชาวอังกฤษ คือเป็นชาวต่างชาติทั้งคู่แต่มาเกิดเรื่องอยู่ที่ภูเก็ตประเทศไทยหญิงสาวชาวอังกฤษคนนี้เนี่ยเธอบอกว่าเธอเนี่ยถูกข่มขืนที่ห้องพักโรงแรมแห่งหนึ่งที่ตำบลป่าตองอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ต แล้วเธอก็พูดเลยนะคะว่าคนที่ข่มขืนเธอเนี่ยเธอบอกชื่อแล้วเธอก็บอกว่าเขาเป็นคนฝรั่งเศส รู้จักกันทางโปรแกรม Tinder Tinder ที่เขาจะมีปัดปัดอะพี่ไก่เหมือนถ้าเราถูกใจใครเนี่ยปัดปัดขวา
ครับ กดไลค์กดอะไรใช่ไหม
เออปัดไปทางขวาอะไรเงี้ยถ้าไม่เอาปัดไปอีกทางมันเป็นมันเป็นแอปพลิเคชันที่โด่งดังพอสมควรในการหาคู่ ก็เจอกันใน Tinder นี่แหละเพราะว่าปัดปัดต่างคนต่างปัดมาเจอกันพอดี นัดหมายกันไปเที่ยวที่หาดสุรินทร์ตำบลเชิงทะเลอำเภอถลาง และวันนั้นนั่นแหละเธอบอกว่าเธอถูกพาไปที่ห้องพักของโรงแรมและข่มขืนกระทำชำเราค่ะ ทีนี้ตำรวจไทยค่ะก็สืบสวนรวบรวมหลักฐานอนุมัติหมายขอศาลอนุมัติหมายจับนะคะจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยจับได้ค่ะ ชายชาวต่างชาติฝรั่งเศสคนนี้เนี่ย กำลังขับรถทะเบียนภูเก็ตจะไปที่อำเภอเมืองภูเก็ต นี่เป็นจังหวะที่เจ้าหน้าที่เจอรถนะคะแล้วก็ลงไป แสดงหมายจับ เขาก็ยอมให้จับแต่โดยดีแล้วก็ควบคุมตัวมาที่โรงพักป่าตองค่ะ ก็แจ้งข้อหาข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่นด้วยการขู่เข็นประการใดๆใช้กำลังประทุษร้าย แล้วก็กระทำอนาจารบุคคลอายุมากกว่าสิบห้าปีโดยบุคคลนั้นไม่ได้อยู่ในสภาวะที่จะขัดขืนได้
อืม
เป็นชาวต่างชาติทั้งผู้เสียหายทั้งคนก่อเหตุนะคะแต่เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ประเทศไทยจังหวัดภูเก็ต